สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 17 กันยายน 2566 นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็สินำหลักหน่วยบนมาให้ FC ได้ติดตามกันต่อนะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยบนก็เข้ามาแล้ว2งวดซ้อนๆนะครับเนาะแต่ว่าหลักสิบยังตามบ่ทันพ้อนะครับเนาะตามยังบ่ทัน นำทันแค่หลักหน่วยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาสิมาตามกันต่อในงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่งสูตร ที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วทั้ง3สูตรแล้วก็ที่มี สูตรใหม่มาเพิ่มอีก2สูตร เพราะว่างวดนี้ สูตรชนกันบ่คืองวดที่ผ่านมาเนาะงวด ชนกันบ่ขาดเนาะชนไม่ขาด ที่คล้ายๆกันกับงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาก็ชนบ่ขาดแต่ว่าผมก็ ทำสูตรเพิ่มขึ้นมา ชนออกเนาะมาชนออกกับสูตรเก่าทำสูตรใหม่ขึ้นมาเนาะ สูตรนี้ก็เดินมาแล้ว2งวดนะครับสำหรับสูตรนี้ นำลงช่องในงวดก่อนที่ออก478ก็ได้เลข8ครับเนาะชนไปที่เลข8สำหรับสูตรนี้ งวดที่ผ่านมาก็3ตัวท้ายรางวัลที่1ก็ออกไปที่812ครับเนาะ812ครับ สำหรับสูตรของเฮาก็เดินมาแล้ว2งวดสำหรับสูตรนี้หลักหน่วยบนนะครับ เป็นสูตร6ตัวนะครับเนาะ เข้าไปที่เลข2นะครับ มา ที่ เลข2นะครับ ครับ เข้าไปที่ เลข2 2งวดซ้อนๆนี่ครับที่นำลงช่องสำหรับสูตรนี้เฮาสิมาเบิ่งงวด ไม่งวดประจำวันที่1ตุลาคม2566ว่าสิได้ตัวใด มาเบิ่งวิธีคำนวณนะครับ วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้เฮาสิใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่3บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่3แล้วก็บวก1คงที่ ผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ3บวก4เป็น7 7บวก1เป็น8จะได้ไปที่เลข8ครับเนาะ พอได้เลข8แล้วก็นับเรียงไปเลยทั้ง6ตัวเพราะว่าสูตรนี้บ่มีค่า x นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ สูตรนี้บ่มีค่า x ครับเนาะนับเรียงไปเลย จะได้8 9 0 1 2 3นะครับก็จะได้ 890123 ครับ จะเดินต่อหรือไม่ครับเนาะ นำลงช่องเป็นงวดที่ 3 ครับ นำลงช่องเป็นงวดที่ 3 ถ้าเดินต่อก็สิเป็นงวดที่ 12 นะครับ สถิติยังบ่หลุด สถิติยังบ่หลุด แต่ก็ยังเดิน นำลงช่องยังเดินต่อที่สองงวดนะครับเนาะ นะครับ เอามาตามกันต่อ แล้วก็มาเบิ่งสูตรที่สองที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับเนาะ นะครับ งวดที่แล้วก็ลงเป็นสูตรใหม่ ลงเป็นสูตรใหม่ในงวดที่ผ่านมานะครับ เพื่อจะชนตัวเลขนะครับเนาะ เพื่อจะชน เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ชนบ่ขาดนะครับเนาะ ก็เลยนำสูตรใหม่ลง งวดที่ผ่านมาก็สูตรนี้ก็ผ่านนะครับ ชน 1 กับ 2 นะครับเนาะ กับสูตรนั้น สูตรเก่า สามตัวท้ายก็ออกไปที่ 812 ครับ สามตัวท้ายรางวัลที่ 1 812 ก็มาที่เลข 2 ครับ มาที่เลข 2 ครับ มี 1 และ 2 แต่ว่าเราเอาแค่หลักหน่วย เอาแค่หลักหน่วยเท่านั้น มาทั้งสองตัว หลักหน่วยงวดที่ผ่านมา เนี่ย มาแบบนี้เลยนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ก็สูตรนี้สถิติที่ 12 งวดนะครับ นำลงช่องงวดที่ผ่านมา เดินต่อเป็นงวดที่ 13 นะครับ ก็เดินดีนะครับ สูตรนี้ก็ยังบ่หลุดคือกันนะครับ สถิติยังบ่หลุดเลย เป็นสูตรห้าตัวนะครับเนาะ เป็นสูตรห้าตัวนะครับ เข้ามาเบิ่งวิธีคำนวณนะครับ วิธีคำนวณ เฮาสิใส่หลัก 10 บนนะครับเนาะ หลัก 10 บน บวกหลักหน่วยล่างนะครับ หลัก 10 บนบวกหลักหน่วยล่างบวก 3 คงที่นะครับเนาะ นะครับ สำหรับสูตรนี้มีค่า x ตัวที่ 2 บวก 2 นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวมาคำนวณกันเลย เพราะว่าผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 1 บวก 6 เป็น 7 7 บวก 3 เป็น 10 สูตรนี้จะได้ไปที่เลข 0 ตัวแรก 0 1 ครับ พอได้ ที่ได้คือกันกับสูตรนี้ งวดนี้ได้คือกันกับงวดนี้เลย 0 1 3 4 5 ครับ เพราะว่าตัวที่ 2 บวก 2 ครับ 1 บวก 2 เป็น 3 3 4 5 ครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ นี่ครับ นำลงช่องเป็นงวดที่ 2 จะเดินต่อหรือไม่ 01345 นะครับเนาะ สำหรับหลักหน่วยบน งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับเนาะ ถ้าเดินต่อก็จะเป็นงวดที่ 14 นะครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ 14 ยังไม่หลุดนะครับเนาะ ครับ ยังไม่หลุดเลย รวมทั้งสถิตินำ สถิติเก่า แล้วก็เฮาสิมาเบิ่งสูตรที่ 3 ที่ผ่านเข้ามาอีก จากงวดที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้เป็นสูตร 3 ตัว สูตร 3 ตัวนะครับเนาะ สถิติอยู่ที่ 10 งวดนะครับ 9 งวดนะ สถิติอยู่ที่ 9 งวดนะครับเนาะ ครับ 9 งวด แล้วก็นำลงช่อง งวดที่ 10 ก็เดินต่อ แต่นำลงช่องอีกงวดที่ผ่านมานะครับ สำหรับสูตรนี้ก็เดินต่อนะครับ ออกไปที่ 812 สามตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะครับเนาะ ครับ ก็มีเลข 2 ครับเนาะ ก็เดินต่อนะครับ เข้ามาแล้วสองงวด สำหรับสูตรนี้ก็ครับ เข้ามาแล้วสองงวด งวดนี้จะได้ตัวใด FC สิชอบหรือไม่ เฮาสิมาเบิ่งวิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ สูตรนี้ตัวที่ 2 มีค่า x ที่ 2 ครับ บวกที่เลข 2 นะครับเนาะ วิธีคำนวณก็บ่ได้หลายนะครับ แค่เฮาสินำหลักสิบเลขหมุนครั้งที่ 2 บวก 2 คงที่ครับ ผมก็สิพาเบิ่งหลักสิบเลขหมุนครั้งที่ 2 ครับเนาะ หลักสิบเลขหมุนครั้งที่ 2 ก็คือเลข 3 นะครับ เลข 3 นะครับเนาะ ที่ออก 037 นะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ ถ้าสิใส่หลักสิบ ครั้งที่ 2 ก็คือเลข 3 นะครับ เลข 3 บวก 2 นะครับ 3 บวก 2 เนี่ย 2 คงที่นะครับ เลข 2 เป็นเลขคงที่ 3 บวก 2 เป็น 5 ได้ ที่ได้คือกันกับงวดนี้ ได้ 5 5 6 8 นะครับ ว่า 6 ไปบวก 2 เป็น 8 นะครับเนาะ จะได้ 568 ครับ FC ชอบตัวใดนะครับเนาะ ครับ ชอบตัวใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้นำลงช่อง จะเดินต่อหรือไม่ครับ นำลงช่องเป็นงวดที่ 3 นะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ นะครับ 568 จะเดินต่อหรือไม่ สำหรับสูตรเก่าก็เบิดแล้ว เราจะมาเบิ่งสูตรใหม่ เอาเบิ่งสูตรใหม่ครับเนาะ สูตรใหม่ที่นำมาคัดตัวเลขในงวดนี้ก็คือ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรตัวเลขหกตัวนะครับ เดินมาแล้ว 10 งวด สถิติ 10 งวดครับ สถิติ 10 งวดนะครับเนาะ เป็นสูตรใหม่นะครับ งวดที่ผ่านมาก็มาที่เลข 2 อันที่มาเบิ่งวิธีคำนวณเลยนะครับ ยังบ่หลุดคือกันครับ สถิติยังเดินดีนะครับเนาะ เฮาสิใส่หลัก 10 ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่ 1 บวก 1 คงที่นะครับ ผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขียนเอาไว้แล้ว 4 บวก 6 หรือ 6 บวก 4 ก็ได้ครับ 6 บวก 4 เป็น 10 10 บวก 9 เป็น 19 ได้ 9 9 บวก 1 เป็น 10 จะได้เลข 0 เป็นตัวแรกนะครับเนาะ ได้เลข 0 นับเรียงไปเลยครับ หกตัวบ่มีค่า x สำหรับสูตรนี้ครับ ไม่มีค่า x ใดๆ 0 1 2 3 4 5 ครับ สำหรับสูตรหลักหน่วยสูตรใหม่ นำลงช่องเป็นครั้งแรกนี่ครับ ถ้าเดินต่อจะสิเป็นงวดที่ 11 นะครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ 11 นะครับเนาะ ได้ 0 1 2 3 4 5 นะครับ อันที่มาเบิ่งสูตรสุดท้ายสำหรับสูตรหลักหน่วย สูตรสุดท้ายครับเนาะ สูตรหลักหน่วยบน สูตรนี้สถิติยาวกว่าทุกสูตรนะครับ สำหรับสูตรนี้ สถิติเดินมาแล้ว 15 งวดนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ เดินมาแล้ว 15 งวด ยังไม่หลุด เป็นสูตรห้าตัวครับเนาะ นี่ครับ เดินยาวๆ ตั้งแต่งวดที่ออก 417 นะครับ เดินยาวๆ เลยนะครับ สถิติเป็นสูตรห้าตัวนะครับเนาะ กำลังเดินดีนะครับ งวดที่ผ่านมาก็มาที่เลข 2 นะครับเนาะ สูตรใหม่ครับ เพิ่งจะนำลงช่องเป็นงวดแรกสำหรับสูตรนี้ เฮาสิมาเบิ่งวิธีคำนวณ วิธีคำนวณสูตรนี้ก็เฮาสิใส่หลักร้อยของรางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 ของรางวัลที่ 1 ครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่ 2 บวก 1 คงที่นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ ผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยคือเก่านะครับ ครับ เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยคือเก่า 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 7 เป็น 16 ได้ 6 6 บวก 1 เป็น 7 ครับ ได้ไปที่เลข 7 เป็นตัวแรกครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ก็บ่มีค่า x คือกันครับ บ่มีค่า x คือกัน นับเรียงไปเลย 7 8 9 0 1 ครับ สำหรับสูตรนี้ครับเนาะ ได้ไปที่ 78901 ครับเนาะ สำหรับทุกสูตรผมก็ได้เขียนรวบรวมไว้ในกระดาษแผ่นนี้แล้ว เพื่อจะชนตัวเลขให้ FC ได้รับชมครับเนาะ ว่างวดนี้หลักหน่วยของเฮาเป็นจั่งใดครับเนาะ สูตรเก่าสูตรใหม่ครับ สำหรับสูตรเก่าผมก็สิเรียงให้ FC ได้เบิ่งครับ สูตรเก่าสามสูตรที่ผ่านเข้ามานะครับ สูตรเก่าสามสูตรที่ผ่านเข้ามานะครับเนาะ ถ้าเฮาชนกันแล้ว สูตรเก่าที่เป็นชนกันบ่ชัดเจนนะครับเนาะ นี่ครับ สูตรเก่า สองสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ที่นำมาชนเพื่อให้ชัดเจนขึ้นนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นสูตรใหม่สองสูตร เพิ่งจะคำนวณขึ้นมา เฮาสิมาเบิ่งตัวชนนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้สิบ่ชนครับ สิบ่ค่อยชน ก็ชนก็แบบบ่ชัดเจนครับ ในสามสูตร เขาสิชนกันแค่สูตรเก่านะครับเนาะ นี่ครับ สูตรเก่า ชนให้เบิ่งสูตรเก่าก่อนครับ ชนเลข 1 แล้วก็เลข 0 นะครับ ชน 1 กับ 0 แล้วก็ 3 ครับ ยังบ่คักปานใดนะครับเนาะ ยังบ่คัก ผมก็เลยคำนวณสูตรขึ้นมาเพื่อจะเพิ่มหรือเสริมความมั่นใจนะครับเนาะ นี่ครับ สูตรใหม่ของเฮาก็ นี่ครับ สูตรเก่าชนกันที่ 0 1 3 นะครับ แล้วก็สูตรนี้บ่ชนสองสูตรนี้เลยนะครับเนาะ ชนกับแค่เลข 5 นะครับ กับบ่ชัดเจนนะครับเนาะ บ่ชัดเจนเกินไปครับ ผมก็เลยหาสูตรมาเทียบเบิ่งอีก ความน่าจะเป็นนะครับเนาะ สูตรใหม่ก็ชนที่เลข 0 ครับ ชนเพิ่มมาที่เลข 0 นะครับ มีเลข 0 เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็เลข 1 นะครับ ชนที่เลข 1 ครับ 0 กับ 1 นะครับ ชนสี่สูตรเลยนะครับเนาะ แล้วก็เลข 3 นะครับ เลข 3 ชนสามสูตร เฮาสิเอาสามตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ เอาชนสี่สูตรแล้วก็ชนสามสูตรก่อนนะครับเนาะ นะครับ 7 8 9ก็ชนแค่8กับ9นี่ครับ8ก็ชน3สูตร นี่ครับแต่เราค่อย พิจารณาเบิ่งอีกเทื่อนึงเพราะว่า คาดว่า เลข ที่เหลือนี่อาจจะติดดับนะครับเนาะอาจจะติดเลขดับนะครับ อาจจะติดเลขดับนะครับเนาะ ผมก็ จับความน่าจะเป็นไม้ FC ได้รับชมก่อนนะครับเนาะ สำหรับหลักหน่วยงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2566ก็สิได้ 0 1 3นะครับเนาะ เดี๋ยวเราค่อย มาเพิ่มตัวใดสิเพิ่มตัวใดสิร่องตัวใดเราค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับ มือชุดสรุป สำหรับตอนนี้ก็ เอา3ตัวนี้ไปก่อนนะครับเนาะเอา3ตัวนี้ไปก่อนสำหรับ หลัก หน่วยบนนะครับเนาะหลักหน่วยบนนะครับ จะมี3ตัวนี้ นะครับเนาะน่าจะมี3ตัวนี้ และความสำคัญ ความสำคัญของตัวเลขนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอขีดขั้นอีกครั้งหนึ่ง ให้เป็น3ล็อกนะครับเนาะ ให้เป็น3ล็อก ตัวที่ชอบ ตัวที่ชอบนะครับเนาะนะครับ ตัวที่ผมชอบถ้า FC บ่ชอบก็ บ่เป็นหยังนะครับเนาะก็ผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยด้วยครับเด้อ อาจสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณ ไปตามสูตรนะครับเนาะอนาคตจะเดินต่อหรือไม่อันนี้ก็บ่รู้นะครับเนาะอดีตเดินดีนะครับเนาะ ไว้ให้ FC ไว้เป็นแนวทาง นี่ครับ สำหรับงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2566นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ